เรามาร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยการพัฒนากายวาจาและใจ
ร่วมเรียนรู้หลักธรรมและแนวทางดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ไปกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักธรรมผู้ที่ตนเพื่อพระพุทธศาสนามากว่า สามสิบ ปี ในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์ชีวิต ของผู้ที่ใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จ ร่วมสร้างความสุขด้วยธรรมะกับพวกเขาเหล่านี้ ในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
โดยเริ่มต้นที่หัวใจของเราแล้วก็มาชวนกันปลุกใจกันให้ได้
ครับ
หนึ่ง มีความเข้มแข็งเจอทุกภัยไม่พรั่น
อืม
มีความเข้มแข็งเจอทุกภัยไม่พรั่น
ครับ
สองมีความเพียรสร้างสรรค์โดยใช้สติปัญญา
ครับ
สาม ร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าเดินหน้าต่อไป
อืม
ถ้าได้ทั้งสามอย่างนี้กู้ธรรมะได้และกู้แผ่นดินไทยได้สำเร็จถ้ากู้ได้ก็ถ้ากู้ได้ถ้ากู้ธรรมะได้จริงไทยมีแต่เจริญไม่มีเสื่อมและวิกฤตจะกลายเป็นวิวัฒน์
ครับ อืม
ในในลักษณะนี้ที่ท่านอาจารย์สมพรพูดมาเนี่ยแสดงว่าสังคมไทยเราเจอภาวะวิกฤตเพราะว่าเราขาดในแง่ของคุณภาพใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้อย่างที่พระเดชพระคุณให้ คำหรือให้สติมาสามข้อเนี่ยน้องแมนมองเป็นยังไงบ้างพอที่จะช่วยเสริมไหมในมุมมองของเยาวชนนะลูก
เดี๋ยวเอาให้น้องแหวนพูดนะ
ครับ
ในมุมมองเดิมเชื่อว่ามีความเข้มแข็งเจอทุกภัยไม่พรั่นประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองมีความเพียรสร้างสรรค์โดยใช้สติปัญญา
ครับ
สามร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าเดินหน้าต่อไป
ครับ
ถ้าทำได้สามอย่างนี้ หมายความว่าเรากู้ได้ธรรมะได้แล้ว
ครับ
เราถือว่ากู้แผ่นดินไทยสำเร็จด้วย อย่างแต่ก่อนเรากู้แผ่นดินไทยเราต้องไปต่อสู้กับข้าศึกใช่ไหม
ใช่ครับข้าศึกเวลาข้าศึกบุกมาอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ อืม
เวลามันมีวิกฤตอย่างเงี้ยเราก็
ใช่ เรามีเป้าหมายฮะ
ใช่ใช่ครับเรามีเป้าหมายว่าเราเราจะต้อง
ต่อสู้
ต่อสู้เพื่อให้เพื่อให้ข้าศึกมันพ่ายแพ้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่แต่ตอนนี้คนไทยทำกันเอง
อ่า
เมื่อคนไทยทำกันเองเนี่ยเราจะไปฆ่ากันได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ
ในเมื่อไม่ได้เนี่ยภาวะเดียวที่เราน่าจะทำได้ตอนนี้คือหนึ่งต้องมีความเข้มแข็ง
อืม
ที่สูญเสียไปแล้วเราก็ต้องเข้มแข็งใช่ไหม
ครับ
ที่เสียไปแล้วก็ก็ทำไงได้ก็แผ่เมตตากันต่อไป เมื่อเจอทุกภัยไม่พรั่น
ครับ
นะเราจะต้องไม่พรั่นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอันนู้นก็เสียอันนี้ก็เสียแล้วก็ถดถอยประเทศชาติไม่มีใครรักษาใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
อันดับที่สองมีความเพียรสร้างสรรค์ด้วยใช้สติปัญญา อันนี้อย่างอย่างน้องๆเยาวชนที่มาร่วมสร้างสรรค์รายการอย่างนี้
ครับ
เราถือว่าเราเรียนรู้เพื่อพัฒนาสติปัญญาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อ่าแล้วอันดับที่สามเนี่ยก็คือ ร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าเดินหน้าต่อไป
ก็คือทุกคนต้องทุกคนช่วยกันทุกคน
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะน้องแมนไม่ใช่เฉพาะอาจารย์
มาร่วมมือร่วมใจกัน
Dr.Saen ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์สมพรแล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้
แต่เป็นทุกคนในในชาติ
เราต้องฟันฝ่าไปด้วยกันใช่ไหมปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็ต้องร่วมกันฟันฝ่า
ครับ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลักที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสอย่างอาจารย์สมพรได้ยกขึ้นมาในแง่ของ วันเฉลิมพระชนมพรรษาแต่ละปีแต่ละปีที่พระองค์ตรัสไว้ว่าสามัคคีธรรมใช่ไหม
ครับ อืม
อ่าสารานิยธรรมคือจะพูดก็ประกอบไปด้วยเมตตาจะคิดจะทำอะไรก็ประกอบไปด้วยเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราฟันฝ่าร่วมกัน
อืม
ไทย น่าจะยืนอยู่ได้ในสังคมโลกนะ
น่าจะ เดินต่อ ต่อหน้าไปได้
เออต่อหน้าไปได้แล้วในมุมมองของน้องแมนเนี่ยคิดว่าในแง่มุมต่างๆที่พูดมาเนี่ยน้องแมนมีอะไรเสริมบ้างไหมลูกมีมีอะไรที่คิด
ครับ
ในแง่มุมเออเราเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจเรายังเป็นเยาวชนในแง่คิดอะไรหรือสงสัยอะไรจะถามท่านอาจารย์ก็ก็เชิญ
เชิญ
มีมีไหม
อ๋อ
พูดเลย
อืม
คือตอนนี้ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเยาวชนครับคืออยู่ที่ว่า
อืม
เราเราทุกคนนะครับคือต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ก็คือ
นี่
เราสามารถต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันครับ
นี่ นี่เห็นนะ
อืม
ท่านอาจารย์สมพรที่บอกเราเราส่วนมากก็จะไปโทษต้องเยาวชน
ครับ ครับต้องคนโน้นนะต้องคนนี้นะมันมันไม่ใช่
ต้องเยาวชนแต่ที่จริงเราพยายามที่จะจะให้ยกให้ซึ่งกันและกันหมายความว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้แต่ที่จริงหมายความว่าทุกคนใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ทุก
นี่
ผมดี
คนต่างมีหน้าที่ของตัวเองอยู่
ดีใจ
เออ
แล้วไง
ดีใจนะที่น้องแมนพูด
ครับ
อืม
ตรงจุดเลย
ครับ
คงจำได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ ที่แก่คณะรัฐมนตรี
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเอง
นี่
อืม
ให้ดีที่สุด
ครับ
นะอันนี้สำคัญที่สุด ที่เราปัญหาของบ้านเมือง ปัญหาของคนที่ขาดคุณภาพก็คือไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ
ต้องดูว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรนะอย่างน้องแมนก็เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจมีหน้าที่ต้องศึกษาก็ต้องศึกษาหาความ
ครับ ครับ ครับใช่
อืม
รู้และความ เอาใจใส่เพื่อที่จะได้พัฒนาตนเอง
ครับ อืม
จะได้ เป็นนายตำรวจที่ดีนะ
ครับ
อืม
นักการเมืองท่านมีหน้าที่ของท่าน
อืม
ครับ
ท่านต้องรู้ว่าหน้าที่ของนักการเมืองคืออะไร
บริหารประเทศอะไรเงี้ย
นักการเมืองเนี่ยคือผู้ที่เสียสละเข้ามา
ครับ
เพื่อทำการเมือง การเมืองก็คือภารกิจที่จะต้องทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ครับ
เพื่ออะไรประโยชน์ ความสุขของประชาชนเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้
ครับ
ตรัส
มีพระปฐมบรมราชว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์และความสุข
สุข
ครับ
แห่งมหาชนเนี่ย
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนนอกจากเราทำเพื่อตัวเราเองแล้วแล้วนะซึ่งศาสนาถือว่าเป็นอัตประโยชน์
ครับ
ครับ
พุทธศาสนาบอกต้องทำประโยชน์ให้ครบสามอย่างนะ
เอาประโยชน์ตนให้ได้ก่อน
อ่าประโยชน์ตน
อืม
ตนประโยชน์ท่าน
ต้อง
ครับ
พัฒนาตนเองให้ดี
ครับ
อืม
เพื่อเราจะได้มีความสุขความเจริญพอเสร็จแล้ว ต้องไปประโยชน์ผู้อื่นถูกไหม
อ่าอ่าเขาเรียกว่า
ญาติพี่น้องอะไรเนี่ยประชาชนที่ตกทุกข์และประโยชน์สุดท้าย
อืม
สูงสุด
สูงสุดคือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ
ครับ
อืม
สังคม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยรวมทั้งนักการเมืองคิดถึงว่าเราต้องทำประโยชน์ของเราให้ดี ท่านเป็นสส ท่านทำประโยชน์ของของท่านหรือท่านทำให้ประชาชนเนี่ยภูมิใจหรือเปล่าว่าที่ท่านเนี่ยเป็นนักการเมือง ไม่ใช่นักการเมืองน้ำเน่าไม่ใช่นักการเมืองเหลวไหลเดี๋ยวนี้คนกำลังเบื่อ
อืม
ครับ
นะว่าจะให้ไปเลือกตั้งหลายคนบอกผมว่าโอ้ไม่อยากเลือกอะมันก็เหมือนกันนั้นนะ
อืม อืม
ท่านทำให้ประชาชนผิดหวัง
ครับ
ท่านลืมไปว่าคำพูดของท่านแต่ละคำเนี่ย ท่านพูดคำหยาบ ท่านเสียหายมันไม่ใช่ทำประเทศชาติเนี่ยเสียหายไปเพราะไอ้คำพูดของท่าน
อืม
ท่านทำให้ประชาชนหมดหวัง
อืม
ระบบรัฐสภาเนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุด
ก็พูดถึงการปกครองเราถือว่า
อ่าก็ใช่
ระบบรัฐสภาถือว่าดีที่สุดในระบอบการปกครองทั้งหมดเท่าที่
ครับ
ถ้าคนที่ประชาชนเลือกไปเนี่ย
เรามีอยู่ อืม
มันเป็นคนที่ ตอนที่ท่านมาหาเสียงอ่ะท่านก็พูดดี
อืม
อืม
ทำดี
คือประชาชนคิดว่าท่านท่านน่าจะทำได้ใช่ไหม
คิดดี ใช่ไหม แต่พอท่านเป็นนะ ท่านลืมหมดไอ้คิดดีก็เป็นคิดชั่ว
อืม
พูดดีก็เป็นพูดชั่วทะเลาะกันจะชกต่อยกันเนี่ย
ครับ
อืม
มันผิดท่านทำหน้าที่ของท่านผิดครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ทำหน้าที่ของท่านตามที่ในหลวงรับสั่ง
อืม
ครับ
ทุกคนมีหน้าที่นะครับ ต้องทำหน้าที่ด้วยอะไรครับ ความซื่อสัตย์ใช่ไหมในหลวงย้ำเลยนะรัฐมนตรีที่เข้าถึงจะเอามาพิมพ์แจก
อืม
ครับ
อืม
ท่านต้องถามตัวเองท่านเนี่ยทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า
อืม
เนี่ยตรงตรงนะ
ที่จริง ที่จริงในในแง่ที่อาจารย์ยกมาเนี่ยที่จริงคือคฤหัสถธรรมสี่นั่นเอง
อ่า อ่าถูกไหม
ครับ
นะนะเริ่มต้นด้วยสัจจะใช่ไหม
เนี่ยแหละ
ครับ
อืม
อ่าถ้าฆราวาสเนี่ยไม่มีสี่ข้อเนี่ย
อืมอ่า
หมดเลยนะหมดหมดตูดเลยเขาเรียกหมดชุหมดดีเลยนะไม่มีสัจจะ
อาจารย์พูดหน่อยสี่ข้ออะไรบ้าง อ่า
ครับ
อ่าสองไม่มีธรรมะคือ
ธรรมะ
ธรรมะ
ไม่รู้จักฝึก
อ่า
ไม่รู้จักฝึกใจตัวเอง
ความอดทนอดกลั้น
อ่าแล้วก็ขันติคือ
ขันติ
อ่า
ไม่อดทนไม่อดกลั้น
อ่าจาคะอ่า
อ่าแล้วก็จาคะไม่เสียสละถ้าไม่มีสี่ข้อเนี่ย
ครับ
เป็นชาวพุทธก็ยังแย่เลย
ครับ
แล้วไม่ต้องไปพูดถึงว่าเราจะไปบริหารงานแทนต่างพระเนตรพระกันยังไง
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องถือว่านักการเมืองเป็นหนึ่งใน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 นักการใช่ไหม
ครับ
ในนักการนอกจากข้าราชการแล้วยังมีนักการอีกคือนักบริหาร
อืม
ถ้าขาดคุณธรรมสี่ประการนี้แล้วเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นนักการเมืองนะเป็นอุบาสกยังไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงประเด็นนี้ที่เราบอกว่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านบอกว่า ถ้ากู้ธรรมะได้จริงไทยมีแต่ยิ่งเจริญไม่รู้จักเสื่อม
อืม
และภาวะวิกฤตก็จะกลายเป็นภาวะวิวัฒน์
ครับ
คือเราจะพัฒนาอย่างเดียว แต่ตอนนี้ส่วนไหนยังขาดตกยังบกพร่องผมก็ถือว่าเป็นภาระของคนไทยทุกคนเนาะอาจารย์